อุ้ย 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 ขอโทษ ขอโทษ อ้า ขอโทษ
โอเคนะทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง FFG Channel กันอีกแล้ว เรามาอยู่ในช่วงของการซ่อนแอบของแคลนของเรานะทุกคนนั้น มันจะมาดูว่าพี่มันจะ
ร่วงหรือจะรอดกันฮะ ก็โอเค โอเค ตื่นเต้นนะทุกคน ครั้งแรก ครั้งแรก อุ๊ย ตื่นเต้นนะทุกคน ไม่รู้อะ ตื่นเต้นนะ ระยิบระยับ หอนาฬิกา หอนาฬิกานั่นเหรอ อยากเหลี่ยมสักเกมอะ หอนากา หอนากา ไปทุกคน <coughs> โอ้ พี่มารอผมเลย ฮิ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  โอเคทุกคน หวังว่าเขาจะไม่เห็นผมนะ จะมาแล้วนะ ก็มาดิครับ กูไม่น่าก็น่าจะแต่งลายพรางมาป่ะ กูว่ามันน่าจะเอามาโคหรืออะไร ตกใจเอเลี่ยน เออกูก็ตกใจจริงเลย มา เอาดี ก็เอาดี ไม่ผิดกฎนะ ผ่านสะพานนี้ไปนั่นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม คือยังไม่มันยังมีขอบเขตอยู่นะ เอเจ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 เด เจเด เจเด คนจะโดนยิงตายก่อน หรือว่า Happy birthday จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ <laughs> เห็นแล้วหนึ่งคน ใจหายแวบ พ่อมึงตีวงบีบไวแท้ โอเค ปกติลืมขึ้น แล้ววิ่งออกมาเกินแล้ว หุย ใจหายใจคว่ำเลยสัตว์ ไปเหี้ย หายไปสัตว์เลี้ยง <coughs> เอาจริงๆนะคำเดียวเจอคนกูวิ่งเลย อุ้ย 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 ขอโทษ ขอโทษ อ้า ขอโทษ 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 แรงมาก อุ้ย อุ้ย เหลือเจ็ดคน ทุกคน แม่มันก็ตรงไปชกเขา อุ้ย เชี่ย ตกใจเบิดเนี่ย ทุกคน ผมลงไปนั่นนะ โอ้ Happy birthday วันเกิดปีนี้ <laughs> สูอยากวันตายนะสูเนาะ ยังไงต่อ เจอคนนะมึง อุ้ย ซี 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 นี่โดบัน คนไม่อยากก็สบายแล้ว เย็ดแม่ อีก 10 บาท มาเลยมึง กูเดาถูกว่าบักแท็กกับไอ้ตาลสิกลับไปหากัน กูเดาถูก โอ้ย แม่มึง ผมหนึ่ง ผมสอง ผมที่สอง โอ้ย โอเค เอาปิดคลิปกันเลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับตะไคร้ด้วยนะครับทุกคน ใครที่อยากยัง ถุย กดแม่มึง โอเค ใครที่ยังอยากจะกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม กดหน่อยนะครับ กดนิดนึง คนดูก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วก็ดูนานๆหน่อยนะครับผม ก็ช่วยให้ดูนานๆหน่อยนะ ผมเหนื่อยมากเลยกับการลงคลิปวันหนึ่งนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับตะไคร้ ขอให้แบบทุกคนที่ใครกดนะครับ ขอให้เจอแฟนไวๆนะครับทุกคน <laughs> ผมไปแล้ว